สิทธิประโยชน์ต่างๆที่เด็กไทยควรจะได้รับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบล่าสุดสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ยังไม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟังด่วนเลยค่ะวงเงินในการช่วยเหลือในครั้งนี้อยู่ที่600 บาทต่อเด็ก1คนและในส่วนของครอบครัวที่ได้รับสิทธิ์ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณพ่อหรือว่าเป็นคุณแม่เป็นผู้มีอุปการะเลี้ยงดูเด็กก็ได้นะคะและที่สำคัญในการรับสิทธิ์ครั้งนี้ใครที่มีความประสงค์จะลงทะเบียนในส่วนของการขอรับสิทธิ์ลงทะเบียนได้ที่ไหนลงทะเบียนได้อย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องและความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ปรับวงเงินที่จะมีการปรับเพิ่มเงินเดือนของเด็กเป็น 1,200 บาทในส่วนของรัฐบาลชุดใหม่ไม่ต้องลงทะเบียนน้องๆเด็กๆที่เกิดมามีสัญชาติไทยเป็นคนไทยก็จะได้รับสิทธินั้นทันทีส่วนความคืบหน้าล่าสุดจ่ายเมื่อไหร่จ่ายอย่างไรสำหรับวงเงิน 1,200 บาทเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกันและลงทะเบียนในส่วนของการรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทต่อเดือนลงทะเบียนที่ไหนอย่างไรแบบไหนนั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันเดี๋ยววันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะสิทธิต่างๆของประชาชนในกลุ่มเด็กแรกเกิดนะคะคุณผู้ชมก็ยังคงได้รับสิทธิในการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่องล่าสุดทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จ่ายเงินตามแผนการจ่ายแต่ทีนี้นะคะทางพม.แจ้งข้อมูลข่าวสารสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ยังไม่ลงทะเบียนหรือว่าการลงทะเบียนรับสิทธิ์ซึ่งการลงทะเบียนสำหรับผู้ปกครองที่ไม่มีสัญชาติไทยสามารถลงทะเบียนได้ไหมเดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดด้วยนะคะคุณผู้ชมลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและก็เยาวชนได้รวมไปถึงแอปพลิเคชันเงินเด็กนะคะแล้วก็แอปพลิเคชันของทางภาครัฐนะคะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของผู้ปกครองไม่มีสัญชาติไทยก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้แต่เด็กต้องมีสัญชาติไทยนะคะคุณผู้ชมและผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็สามารถยื่นเรื่องคำร้องได้ในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิดหรือว่าผู้ปกครองอาศัยอยู่จริงเช่นเทศบาลอบต.เป็นต้นนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านค่ะดังนั้นถ้าหากคุณผู้ชมที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตได้นะคะถ้าหากอยู่ในเมืองพัทยานะคะก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาและก็ส่วนภูมิภาคต่างจังหวัดนะคะคุณผู้ชมลงทะเบียนได้ที่องค์กรบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.หรือว่าเทศบาลก็ได้นะคะหรือว่าลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนะคะง่ายๆเลยผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กค่ะทั้งนี้ผู้ปกครองจะต้องพิสูจน์แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีด้วยการสแกนใบหน้ารวมไปถึงบัตรประจำตัวประชาชนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ของกรมการปกครองก่อน เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านนะคะ ก็จะได้รับเงินเด็ก ซึ่งมีผลบังคับตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนรับเงินเด็กเป็นต้นไป หรือถ้าหากอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็สอบถามไปได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือว่ากรมกิจการเด็กและก็เยาวชน คุณผู้ชมนะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมกิจการเด็กสำหรับโครงการการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ ที่โทรศัพท์ 0820917245 ค่ะ 0820379767 0834313533 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าศูนย์ความช่วยเหลือสังคมสายด่วนที่ 1300 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะสำหรับการจ่ายเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 600 บาทค่ะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรีบดำเนินการเลยนะคะคุณผู้ชม แต่สำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนนะคะ ผู้ปกครองท่านใดที่รอคอยการจ่ายเงินช่วยเหลือเด็กแรกเกิดนะคะ 1,200 บาทรอการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ค่ะ ถ้าหากรัฐบาลชุดใหม่มาแนวทางการปฏิบัติ ก็จะได้รับสิทธิ์ทันทีนั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ